สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับดร.พิวหิวเล่านะครับเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับฟุตบอลที่นำมาแลกเปลี่ยนกันมาแชร์กันนะครับวันนี้ในส่วนที่มาประจำวันเสาร์เป็นเรื่องราวทั่วไปนะครับส่วนวันจันทร์เป็นซีรีส์ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยังไงชอบแบบไหนนะครับแนะนำกันมาได้ติชมกันมาได้นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาไปรู้จักอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับของกุนซือที่ผมชอบมากๆนอกจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วนะครับนอกจากกุนซืออีกหลายคนแล้วนะครับกุนซือที่ผมชอบมากๆนะครับในบทบาทตรงนี้ก็คือหลุยส์ เอ็นริเก้หลุยส์ เอ็นริเก้นะครับสมัยเป็นนักเตะนี่ต้องบอกว่าชีวิตเขาอินดี้มากๆก่อนเปลี่ยนมาเป็นกุนซือก็ยังอินดี้อยู่อินดี้ก็คือยังไงทำในสิ่งที่คาดไม่ถึงทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันการตัดสินใจต่างๆนะครับมันแปลกมันพิสดารนะครับเอ็นริเก้เริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลนะครับเป็นนักเตะก่อนตั้งแต่อยู่กับสปอร์ติ้งกิคอนบ้านเกิดเมืองกิคอนนะครับหลังจากนั้นนะครับพออายุ 21 ปีเป็นดาวรุ่งของกิคอนพออายุ 21 ปีเนี่ยกิคอนมีปัญหาเรื่องการเงินแหละแล้วเห็นข้อเสนอจากเรอัลมาดริดมันงดงามจากเมืองหลวงมาก็เลยขายเอ็นริเก้ให้กับมาดริดเอ็นริเก้บอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้อยากย้ายนะครับแต่ว่าสโมสรต้องการขายและตัวเองก็ต้องการช่วยสโมสรด้วยนะครับพยุงสถานะทางการเงิน ทีนี้ก็เล่นอยู่กับมาดริดเล่นไปพาทีมเป็นแชมป์ลาลิกา1ครั้งนะครับฤดูกาล 1995-96 ได้แชมป์โกปาเดลเรย์1ครั้งนะครับโมเมนต์ที่แฟนบอลหลายคนจำเกี่ยวกับเอ็นริเก้ตอนเป็นนักเตะเรอัลมาดริดได้ก็คือในปี 1995 นะครับที่เขายิงประตูเรอัลอาจยิงประตูบาร์เซโลนาสำเร็จในศึกเอลกลาซิโกพอยิงได้ปุ๊บเขายิงนัดนั้นเนี่ยมาดริดชนะ 5-0 นะครับเอ็นริเก้ยิงประตูที่ 4 ยิงได้นี่เขาดีใจสะใจสุดขีดนะครับตอนนั้นเนี่ยได้ใจแฟนบอลมาดริดไปเต็มๆนะครับแต่ใครจะคิดว่าโมเมนต์นั้นเนี่ยเขาควรจะอยู่ต่อสัญญาออกไปสัญญา 5 ปีหมดลงแต่เขาไม่ยอมต่อนะครับหมดลงในปี 1996 เขาไม่ยอมต่อไปนะครับทำสิ่งที่น่าตะลึงกว่านั้นนะครับไม่ยอมต่อไม่พอย้ายไปบาร์เซโลนา ซึ่งเป็นทีมคู่แข่งทีมอริตลอดกาลโอ้โหตอนนั้นแฟนบอลมาดริดนี่เกลียดเอ็นริเก้อย่างมากบอกว่าเป็นคนหักหลังเป็นพวกทรยศนะครับผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันเลย เกลียดมากนะครับในขณะเดียวกันเอ็นริเก้ไปเริ่มต้นชีวิตกับบาร์เซโลนาพวกบาร์เซโลนิต้า ก็ไม่เชื่อใจนะครับรับไม่ได้ มองด้วยสายตาที่ผิดปกติออกไป ไอ้คุณเพิ่งยิงผมมาแล้วคุณฉลองสะใจแล้วคุณย้ายมาอยู่ทีมผมแล้วคุณบอกนี่คือความฝันของคุณมันคืออะไรกันแน่ เอ็นริเก้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนย้ายจากกิคอนเนี่ยเขาไม่ได้อยากย้ายแต่สโมสรต้องการปล่อยต้องการขายก็เลยย้ายออกไปมาดริดนะครับความฝันจริงๆคือบาร์เซโลนาต่างหากนะครับเอ็นริเก้ตอนนั้นอึดอัดไม่น้อยนะครับเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครือเขาต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง พยายามพิสูจน์ตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งได้รับการยอมรับมีเพื่อนสนิท คือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยคอยช่วยเหลือเป๊ปบอกว่าจิตใจของเอ็นริเก้นี่แข็งแกร่งมาก นะครับพร้อมสู้พร้อมเผชิญทุกสถานการณ์นะครับเอ็นริเก้ช่วยบาร์ซ่าประสบความสำเร็จนะครับได้ทั้งแชมป์ลาลีกาได้แชมป์โกปาเดเลนะครับแล้วเขาตัดสินใจ retire ในตอนอายุ 34 retire กับบาร์เซโลนานี่แหละ นะครับท่ามกลางความแปลกใจสงสัยว่าจริงๆเล่นได้ต่อแต่เอ็นริเก้ต้องการพิสูจน์ว่าเขายืนหยัดกับบาร์เซโลนาเขารักบาร์เซโลนามากพอไม่ใช่เป็นไปตามกระแสนะครับหลังจากนั้นไปเรียนโค้ชกลับมาเป็นโค้ชชุด B ของบาร์เซโลนาซึ่งแทนที่เป๊ป กวาร์ดิโอลา โดนโปรโมทขึ้นไปเป็นชุดใหญ่ สองคนทำงานด้วยกัน กุนซือคนนี้ทำงานด้วยกันนะครับแต่หลังจากนั้นไปเติบโตกับโรม่านะครับแล้วก็มาเซลตาคุมทีมชุดใหญ่นะครับเอ็นริเก้ไปอยู่กับโรม่าแล้วก็มาอยู่กับเซลตากระทั่งจังหวะดีมาคุมบาร์เซโลนา ช่วง3ปีคุมบาร์เซโลนานะครับยิ่งใหญ่มากๆอาจจะไม่เหมือนเป๊ปสไตล์ไม่สวยงามแต่ว่าดุดันเร้าใจบาร์เซโลนานะครับได้แชมป์ triple แชมป์ลาลีกาโกปาเดเลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นเดียว 2014-2015 และ 3 ปีที่เอ็นริเก้เซ็นสัญญาเนี่ยบาร์ซ่าได้แชมป์ลาลีกา 2 ครั้ง โกปาเดเล 3 ปีติดต่อกันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1นะครับแล้วพอหมดสัญญา 3 ปีเขาก็ลงจากเก้าอี้ไม่ยอมต่อออกไปท่ามกลางเอ๊ะทำไมเอ็นริเก้ไม่ยอมต่อเขามีเหตุผลส่วนตัวนะครับหลังจากนั้นไปคุมทีมชาติสเปนแล้วก็มีพักอยู่ช่วงหนึ่งไปดูแลลูกสาวที่ป่วยแล้วก็กลับมาก็มีปัญหากับโรเบโตโมเรโนมือขวาที่ขึ้นไปแทน ทะเลาะกันนะครับโมเรโนอยากเป็นเบอร์หนึ่งอยากคุมต่อเอ็นริเก้บอกไปเลยไม่ปานีนะครับเอ็นริเก้ไล่ออกเลยคุณออกไปไม่ต้องมาเป็นทีมสตาฟของผมแล้ว เอ็นริเก้นะครับเด็ดขาดมากๆนะครับนี่คือหลุยส์เอ็นริเก้ฟุตบอลยูโรที่ผ่านมานะครับ 2020 ที่เตะ 2021 เนี่ยเอ็นริเก้เป็นกุนซือทีมชาติสเปนทำผลงานได้ดี นะครับในขณะที่เขาอนุโลมนะครับมีกฎใหม่ให้เรียกให้ส่งชื่อนักเตะ ได้ 26 คนกรณีพิเศษแต่เอ็นริเก้ก็ส่งไปแค่ 24 แล้วก็พาทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแพ้อิตาลีอย่างน่าเสียดายแพ้เพราะประสบการณ์ที่เล่นดีกว่า นะครับนี่คือความอินดี้ของเอ็นริเก้ในหลายๆเรื่องตั้งแต่เป็นนักเตะนะครับเป็นนักเตะมาดริดไม่ต่อสัญญาย้ายไปบาร์เซโลน่ายอมนะครับเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองยอมหวานอมขมกลืนก่อนนะครับจิตใจแข็งแกร่งมากในขณะเดียวกันก็มีความเป็นอินดี้ในหลายๆเรื่อง คาดเดาลำบากว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะครับตั้งแต่เป็นนักเตะกระทั่งยันเป็นผู้จัดการทีม นะครับนี่คืออีกด้านของหลุยส์เอ็นริเก้ที่หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับยังไงถ้าชื่นชอบเรื่องราวดร.พิวหิวเล่าเรื่องราวฟุตบอลดีๆที่นำมาเล่ากันฟังก็กด Subscribe ให้ด้วยและอย่าลืมติดตามกันตอนต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ